สอนวิธีการรีเซ็ตค่าเคาน์เตอร์หรือการรีเซ็ตค่า display นะครับ บนหน้าจอ Panel Redlion PAX ทู ดี นะครับผม ในกรณีที่มีการใช้งานการอ่านค่าหน้าจอไปแล้วเราต้องการรีเซ็ตนะครับผม วิธีเซตค่ามีดังนี้ครับ กด P หนึ่งครั้งครับ หน้าจอขึ้น Pro กับ No สลับกันกด เอฟ หนึ่ง หนึ่งครั้งครับ ไปที่ Input และกด P หนึ่งครั้งครับ กด เอฟ หนึ่ง นะครับ เลื่อนมาที่คำว่า User ครับผม หลังจากนั้นกด P หนึ่งครั้งครับ เนื่องจากว่า PAX ทู ดี จะไม่มีปุ่มที่เขียนว่า อาร์ เอส ที เหมือน PAX I แต่เราสามารถใช้ปุ่ม เอฟ หนึ่ง หรือ เอฟ สอง นี้เป็นปุ่ม Reset ได้เหมือนกันครับผม หลังจากนั้นกด P ครับ ไล่มาที่คำว่า เอส หนึ่ง หรือ เอฟ สอง นี้ก็ได้นะครับผมตั้งฟังก์ชันเป็นคำว่า อาร์ เอส ที แอล หนึ่ง ครับ ในที่นี้คือ reset line หนึ่ง ครับผม และกด P ครับ หลังจากนั้นกด D จนจบโปรแกรมครับผม แล้วเรากด เอฟ สอง ครับ อันนี้ก็จะ reset counter แล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ